ยังไง
แม่ ยังไง
ยังไงเอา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 โอ๊ยโอ๊ยกูหนีบผมมามึงพังหมดแล้วอี
ยัง
คุณคะคุณคะ บอกไว้ก่อนนะบางช่วงบางตอนมีคำไม่สุภาพทำขึ้นมาเพื่อคอนเทนต์เพื่อความบันเทิง อย่าคิดเยอะ
น่าเบื่อมาก
เป็นไรอีกอะแม่
ประชุมทีก็นานนานไม่ขอสิบนาทีไม่ขอสิบห้านาทีเฉลยและชั่วโมงฝ่าทุกทีนะแต่พูดถึงที่ไรก็พูดรวมๆแต่กูอ่วมทุกทีกูหิวอ่ะกูอยากไปข้างนอกอ่ะ
พยายามหาแล้ว หิวอีกแล้วเหรอ
เอาก็กูหิวมุมมันจริงๆอ่ะต้องกินก่อนแล้วค่อยทำงานมึงเป็นคนเล่นประชุมกบกบวันหนึ่งอ่ะ กูนัดอีบาไว้ที่โรดีมันบอกว่ามีร้านแนะนำร้านหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวไปดู
อ่ะ มันอีกแล้ว
ถ้ามันมาสายกูจะตบกระโหลกมันคอยดู แล้วก็ไม่รับสายด้วยนะ ว้า
อะไรแม่
กูถึงแล้วเนี่ยมึงอยู่ไหน
แม่น่ะอยู่ไหนหนูว่าถึงก่อนแม่อีกเนี่ย
กูอยู่หน้าร้านแล้วหนูแล้วแดดก็ร้อนอีกูก็ยืนกลางแดดโง่ไหม
งดค่ะงดร้อนค่ะหนูน่ะร้อนกว่าแม่อีกเนี่ย
รีบๆมาอีสัตว์เดี๋ยวเข้างานสายพี่ฝนด่ากูชิบหายอีกแล้ว
แม่เนี่ยหนูก็อยู่เนี่ยแม่อยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอเลยเนี่ย
เอา ชะนี อีวามาเร็วข้ามาเร็วขอแบบปังๆเลย
แม่หนูไปไม่ได้หนูแบบ
มา
ว้ายว้าย
มา เร็วๆอีวา
แม่หนูเดินไปไม่ได้
ตีลังกามาเร็วๆ
หนูกลัว รถจะชนนะแม
เฮ้ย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 ยังไง
่
ยังไง
แม่ ยังไง
ยังไงเอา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 โอ๊ยโอ๊ยกูหนีบผมมามึงพังหมดแล้วอี
ยัง วันนี้นะคะเราอยู่กับรายการ Street Stang นะคะเราจะพาทุกท่านนะจ๊ะไปกินดีมีตังค์จ่าย
กินได้กินดีมีตังจ่ายหยอกแหมอยากจะพูดแต่พูดไม่เป็นอินรกไง
อะไร วันนี้เราจะไปไหนแม่ยังไง
ยังไง
ยังยังไง
มึงมึงคนมองกูอายคนเขาสัตว์วันนี้ก็ feel แบบหิวไงแล้วก็ประชุมเมื่อเช้านานไปหน่อย
อ่ะ ได้และ ยังไง
ก็อยากจะกินไง feel แบบเต้าหู้ทอดอีร้านอยู่ตรงนู้น
กินอะไร ไหนอะให้งานไป
ไป
แต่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 
คุณพี่สวัสดีค่ะเดี๋ยวก่อนก่อนคุย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เซลเรา
ล้างมือก่อนล้างมือก่อนต้องล้างยังไง คุณพี่คุณพี่มือทาบอกเลยตกใจว่าอีบาเล่นที่อะไรอีคุณพี่เอาเลยสวัสดีค่ะโอ้โหละลานตามากวันนี้มีอะไรขายบ้างคะคุณพี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีมีเต้าหู้ทอดนะคะ มีเผือก มีข้าวโพด แล้วก็มีหัวไชเท้าทอดจ้ะ แต่เผือกทางร้านจะมีสองแบบมีแบบกรอบ แล้วก็อันนี้เป็นแบบนิ่ม จ้า
อ๋อ คุณพี่ยังไงคะไหนแนะนำสิว่าร้านเป็นยังไงเปิดมาแล้วกี่ปีคะคุณพี่
ก็ถ้ารวมปีนี้ก็ทั้งหมด สามสิบแปด ปีแล้วจ้า
สามสิบแปดปี
สามสิบแปด ปีแล้ว ตั้งแต่แบบคุณพ่อคุณแม่ยังขายแบบเป็นรถซาเล้งข้างทาง
โอ้ วีรถ
จนแบบมามาตั้งแบบเป็นร้านใหญ่อยู่ที่สาขาเรวดี หกสิบสองค่ะ
อืม ก็จะมีสาขาขยายใครอะคะจะมีใคร
ใช่ใช่
จะมีขยายสาขาไปเรื่อยๆอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ก็ใช่ค่ะ ก็มีโครงการให้ลูกค้าได้เข้าถึงได้มากขึ้น
ก็คือของคุณพี่ signature ก็คือเต้าหู้ทอดแหละแล้วหนูเคยเห็นแบบว่าเป็นเต้าหู้ที่แบบทำเองด้วย
ใช่ ใช่ ทางร้านคือพี่ก็ทำทำเองขายเองอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ ยกเว้นปลูกอ่ะพวกปลูกถั่วเหลืองปลูกอะไรพวกเนี้ยคงไม่ได้ปลูก
อันนี้อันนี้คืออะไรนะคะ
อันนี้เผือกนิ่มเผือกนิ่ม แต่ถ้าอย่างเงี้ยเป็นเผือกกรอบ
เผือก
ถ้าวัยรุ่นก็นี่เลยกรอบๆ ถ้าแบบว่ารุ่นเดอะๆแบบใกล้แล้ว
อืม
ฟันไม่ดี ฟันไม่ดี ลูกค้าก็จะชอบเผือกนิ่มจ้ะวันนั้น
อ๋อถ้าหนูไม่ซื้อเต้าหู้ไม่ซื้อเผือกหนูซื้อน้ำมันในหม้อได้ไหมคะคุณพี่ได้เนาะ ค่ะอีวาช่วยเขาขายดิเร็ว
แต่ถ้าสั่งได้เลยนะ
เรียกลูกค้า
ถามได้ ระวังรถก่อน
ซื้อเต้าหู้ไหมคะ โอ้รถคือรถคือรถ ทำไมถึงต้องตั้งชื่อว่าของว่าสวัสดี
ท่านอาจารย์สันติเสวตวิมลน่ะ ท่านเป็นคนแรกแบบที่ชิมของพี่ แล้วก็แบบว่า
ค่ะ
เอาพี่ไปลงในหนังสือพิมพ์ของท่านน่ะ แล้วก็ท่านก็ถามพี่ว่าชื่ออะไร ตอนแรกชื่อว่าเต้าหู้ทอดธรรมดานี่แหละแล้วพี่บอกว่าชื่อสิริธรสวัสดี
อืม
ท่านก็เลยบอกว่างั้นเอางี้สิชื่อว่าเต้าหู้ทอดสวัสดีแม่โอเล่เพราะว่าเจ้าของก็คือแม่พี่พี่ชื่อโอเล่ไงบางคนแบบไม่เข้าใจนึกว่าคนเนี้ยเป็นแม่โอเล่อันนี้ไม่ใช่อันนี้คือโอเล่ลูกสาว
อืม
<laughs> ก่อน
คุณแม่สมกอ โอ้ยเลิศ เลิศมากคุณแม่อีวางเก่งเลย ขอบคุณมากนะคะคุณแม่ อีตาแตกมากดูดิไม่ต้องเลือกพี่ดีกว่าเต้าหู้ทอดซึ่งเป็น signa
ดูมันแบบฉ่ำมาก แล้วคือมันมีความกรอบแล้วข้างในก็คือจะแบบความนุ่ม
ใช่ ที่สุด
ยังไง ยังไง
มันน่ากินมากๆเลยเต้าหู้อ่ะเดี๋ยวชิมเลยนะคะ แอะยังไงไอเฮียก็กูจะกินพอแล้วมึงมันต้องยังไงแล้วกูอยากกินวายสัตว์เดี๋ยวเหี่ยว
ยังไง ยังไง
อีกินกิน
ทำไมมันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
วากิน ที่สุด คุณน้ำจิ้มอร่อยอ่ะ
ไปยังไงอะยังไง
<laughs> เอายังไงวะ ต้องเต้นไหมอ่ะว้า เป็นน้ำส้มนะคะซึ่งส้มพันร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องใช้หลอดกระดกเลยค่ะ
พูดกันพี่เถอะ
มากูกลืนอยู่ <laughs> อร่อยอ่ะคุณผู้ชมน้ำส้มอร่อยอ่ะชอบเมนูไหนสุด
ชอบเมนูไหนสุดเหรอ บอกตรงๆได้ป่ะ
ค่ะ
ชอบสุดทุกเมนู
อู้เลิศของเขาอร่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อต่อไปเรื่อยๆนะคะคุณพี่
อร่อยจนเป็นตำนานแล้ว
ที่สุดถ้าตำแป๊บเดียวได้ไหมคะไม่ตำนาน
ฮะ
ตำนานนี่คือมันเหนื่อยตำแป๊บเดียวได้ไหมคะคุณพี่
แล้วพี่เขานิสัยดีด้วย
อ๋อโอเคได้ โอเคได้ คุณพี่โอเล่แบบจะเปิดสาขาอื่นๆไหมคะหรือว่าตอนนี้พัก็ก่อน
ก จริง ถ้าถ้าสถานการณ์ปกติหมายถึงถ้าเปิดปกติก็น่าจะทั่วกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปริมณฑลอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
ค่ะ อืม ได้เลยเดี๋ยว
เท่าที่แรงจะทำไหวอะนะจ้า
อ๋อ เอาอย่างนี้ดีกว่าก็วันนี้เดี๋ยวก็จะซื้อแบบจุกๆเลยคุณพี่ฝากร้านนิดนึงค่ะคุณพี่
ค่ะ ก็ร้านเต้าหู้ทอดสวัสดีแม่โอเล่นะคะมีทั้งหมดสองสาขานะคะถ้าสาขาที่นี่ก็จะเป็นสาขาเรวดีหกสิบสองจังหวัดนนทบุรีนะคะที่นี่ราคาย่อมเยาโน้นคือสโลแกนของทางร้านคือเต้าหู้ถูกปากราคาถูกใจนะจ๊ะก็จะมีสาขาเรวดีหกสิบสองแล้วก็สาขาสุทธิสารอยู่ตรงกลางระหว่างอินธรรมระสี่สิบเอ็ดกับสี่สิบสามนะจ๊ะให้ดูป้ายว่าเต้าหู้ทอดสวัสดีเนาะจ้ะแต่ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาตอนนี้ก็จะมีหลายแอปพลิเคชันเป็นแอป
อืม
Delivery เนาะลูกค้าพิมพ์ได้เลยว่าเต้าหู้ทอดสวัสดีแม่โอเล่นะจ๊ะนี่แหละจ๊ะ
โอเคเลิศจังเลยอย่าเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวโทรหาอีโทรหาอีโทรหาพี่ฝนว่าเขาจะเอาอะไรบ้างนะคะ
จ้ะ แต่ว่านี่ไง จัด เออเป็น box set
ซึ่งอันนี้ก็จะประกอบไปด้วยรวมมิตรต่างๆนะขอบพระคุณมากมายมหาศาลบาบุรีศรีสโมสรมาดามใจดีโอเคค่ะเขาให้กูเอ๊ะเหมือนเขาให้กูนะแต่โทรหา
คุยกับแม่พี่นะคะแป๊บนึงนะคะ ค่ะค่ะ ไปไม่ได้วันนี้แฟนเข้าเวรพูดไปงั้นแหละ
เจ้านายคนสวยของเราดีกว่าคุณฝนคุณแม่อยู่ร้านเต้าหู้ทอดแล้วเอาอะไรจ้าสรุปตอนนี้คุณพี่โอเล่เขาก็จะมีเป็นตัวเต้าหู้ทอดค่ะที่แบบทำเองตั้งแต่การพรวนดินเลยนะ
มีข้าวโพดไหม
ข้าวโพดมีค่ะ
ไม่กินน่ะกลัวติดฟันน่ะ
งั้นเป็นเต้าหู้ไหมคะ
เต้าหู้ไม่เอามันแบบพี่แพ้ถั่วพี่แพ้ถั่วเหลือง
อ๋อ งั้นเป็นหัวไชเท้าไหมคะคุณพี่
ไม่เอามาน้ำเยอะเดี๋ยวอ้วนนะคะ
แล้วเอาอะไรเดี๋ยวหรือหรือเอา
เผือกล่ะคะเผือกล่ะ
เผือกเผือกมีค่ะเอาเผือกไหมคะ
ไม่เอาอ่ะเผือกให้กล้องดีกว่าเพราะกล้องชอบเผือก
พี่ อุ้ยแรงมากแป๊บนึงนะแป๊บนึงเราปิดเสียงเดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงนะคะพอดีตรงนี้มันวุ่นวายอะค่ะเรื่องมากกินนั่นกินนี่ก็ไม่ได้วุ่นวายน่ารำคาญกินนั่นไม่ได้ก็ไม่ต้องกินกินนิ้วโป้งตัวเองไปซะจบ
ใครๆก็ชอบเผือกทั้งนั้นแหละ
แม่แม่ไม่ได้ปิดเสียงนะ
ๆกูปิดกูปิดปิดเขาไม่ได้ยินหรอกกูพูดอะไรใช่ไหมครับพี่ฝน
พี่ได้ยินหมดเลยอ่ะ
จริงเหรอ
กดผิด
พี่สัตว์ทำไม่เป็นน่ะโป๊ะมาเลยเนาะเอาอะไรบ้างคะคุณพี่สรุป
เอามาหมดเลยขอเผือกเยอะๆนะ
ได้ค่ะชอบเผือกใช่ไหมจ๊ะ
ชอบเผือกเหมือนกล้องแหละ
<laughs> นะคะสำหรับรายการสตรีทสตางค์สโลแกนว่า
กินดี
พี่ฝนดูไว้นะทำรายการมาสองเดือนแล้วจำสโลแกนไม่ได้นะคะจำไว้เลย